ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีอาการ นะสุขภาพ ไม่ค่อยสมบูรณ์ ด้วยเหตุ ต่างๆที่เรามีโอกาสใช้ชีวิตมา ถึงสูงวัย ก็เป็นปกติสำหรับ พวกเราทุกคน ก็มีเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย เป็นเรื่องที่ เราต้องน้อมพิจารณาชีวิตพิจารณาสัจธรรมกัน ว่าสิ่งต่างๆที่เรามีโอกาสเกิดมา เราจะใช้ชีวิตของเราให้มีคุณค่า และเป็นประโยชน์ กันอย่างไรดี ก็ได้น้อม ความตั้งใจ ของชีวิตตั้งแต่อดีต และก็ถึงปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มี ความประเสริฐเลิศเลอมากนัก แต่เราก็ได้ใช้ความ คิดและการกระทำนั้นให้ไปสู่การ เป็นประโยชน์ เมื่อเราน้อมสิ่งที่เป็นประโยชน์ เราจะเห็นว่าความมั่นอกมั่นใจของเรา ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราได้เห็นเวลาที่เราเจ็บไข้ไม่สบาย เจ็บป่วยต่างๆด้วยเหตุ วาระมาถึงเรา เราก็เป็นประโยชน์ ในเรื่องการพิจารณาธรรมเสมอ เราได้เห็นสัจธรรมซึ่งเรา ไม่มีการคาดหวังไม่มี โอกาส นะที่จะกำหนดบังคับบัญชา ให้ชีวิตของเราเป็นไปตามความต้องการของเรา ทางเดียว แต่ชีวิตของเราจะประกอบไปด้วย ความไม่แน่นอน ถ้าหากว่าเราจะให้ วิถีใจของเรามีความมั่นคงขึ้น เราจำเป็นจะต้องมีการน้อม สัจธรรมเข้าไปในจิตในใจของเรา เมื่อเราได้มีโอกาสพิจารณาต่างๆตามวาระและก็ตามหน้าที่ ที่เรามีโอกาสได้เคลื่อนไหว ได้ใช้แรงกายแรงใจ แรงที่เราคิดนึกต่างๆให้เกิดประโยชน์กันอย่างไร ทุกอย่างเราต้องมีโอกาส กำหนด เส้นทางของชีวิตเรา ให้สั่งสมไปด้วยความมั่นอกมั่นใจ ก็จึงจะต้องยึดหลักในพระธรรมคำสอน เข้ามาใช้ชีวิตของเรา ยามที่เรา มีปัญหาเรื่อง การใช้ชีวิตจะเป็นเรื่อง หน้าที่ต่างๆหรือการใช้ชีวิตของเรือน ก็ดีนั้น สิ่งที่เราจะต้องปลูกฝังเราให้เกิดประโยชน์เสมอก็เป็นเรื่อง ใจเขาใจเรา แล้วก็ศีลธรรมต่างๆ จะต้องปลูกฝังเอาไว้ แล้วก็ใช้กรรมฐานกองหนึ่งกองใด ก็ดีในการที่จะเก็บ สภาวะของเราเอาไว้ภายใน ถ้าหากว่าเราได้มี พิจารณาชีวิตของเรา ไปสู่พฤติกรรมต่างๆเราจะเห็นสิ่งที่เราเกิดความมั่นอกมั่นใจ ยามที่เราใช้ชีวิต ยามที่เราเจ็บไข้ ตอนที่เราจะต้องล้มหายตายจากไป สิ่งต่างๆเราจะเห็นว่าไม่สามารถจะยึดมั่นถือมั่น ว่าสิ่งรอบข้างที่เราได้มีโอกาสใช้ชีวิต อันดีนั้นเราจะเก็บรักษากันเอาไว้อย่างไร แต่การเก็บรักษาสิ่งที่ดีงาม จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือญาติมิตรบริวารต่างๆ เราจะต้องใช้กำลังใจเป็นตัวตั้ง อย่างไรก็ตามเราต้องยอมรับนะชีวิตคนไม่ได้มี ติดไม้ติดมือ มาแต่กำเนิด แต่เราจะต้องมีการคิด อยู่สม่ำเสมอว่าถ้าหากว่าเรา นั้นมีโอกาส ในการที่ประกอบสัมมาอาชีพ และเราก็ใช้สัมมาอาชีพนั้นเกื้อกูลกันไป ขณะที่เราประกอบสัมมาชีพมีการเกื้อกูลกันไปนั้น การที่เราพัฒนานะสิ่งแวดล้อมปัจจัยสี่ ก็จะเกิดความชำนาญ เมื่อเกิดความชำนาญก็ได้ส่งมอบ สู่ลูกสู่หลานสู่สังคมให้เกิดประโยชน์ นะร่วมกัน ก็ให้ดูพิจารณาหน้าที่หรือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ประกอบไปด้วยสร้างบุญสร้างบารมีหรือไม่ ถ้าเรา พิจารณาดูว่าถ้าหากว่าเรามอง แล้วสู่การทำหน้าที่ถ้าเป็นบุญและบารมีนั้น ก็ให้เราสังเกต เบาๆความมั่นใจในใจของเรานั้น มีตัวมีตนของเราหรือไม่ การที่จะน้อมดูว่าเรามีตัวตนหรือไม่ให้สังเกต ว่าจิตใจของเราทางกายวาจาใจของเรานั้น มีความรู้สึก เขาเรียกน้อม นะโมทนากับผู้หนึ่งผู้ใดซึ่งกระทำกรรมที่ดี หรือไม่ โดยที่ยังไม่ต้องเปล่งวาจาหรือ รู้จักมักคุ้นกัน ถ้าว่าอยู่ห่างๆบุคคลซึ่งกระทำคุณงามความดี เรายังไม่ได้พูดยังไม่ได้คุย เราแอบสังเกตถามใจของเราดู ว่าจิตใจของเรามีความยินดีหรือไม่ ถ้าในที่ โอกาส การที่เรามีเลี้ยงชีพของเรา กับใช้ชีวิตสังคมนั้น เราจะต้องทำให้เกิดการ ควบคู่กันจึงมี เขาเรียกว่าสร้างกุศล สร้างบารมี เพื่อจะเป็นกำลังใจถึงที่สุดของการได้เกิดมาทั้งที เมื่อเราเกิดมามีชีวิต เราก็จะได้มีโอกาส สร้างคุณงามความดีกัน แต่สิ่งเหล่านี้ เราจะยัดเยียดให้ ผู้หนึ่งผู้ใด ได้มีพฤติกรรมหรือ การกระทำ นะให้เป็นไปตามความคิดของเรานั้นไม่ได้ แต่เราจะต้องมีหลักเกณฑ์ในการที่จะยึดแนว ในเส้นทางชีวิตของเรา ด้วยความตั้งมั่นของเราซึ่งประกอบไปด้วย กายวาจาใจ ของเราที่จะใช้ หน้าที่ของเราสืบทอดตลอดไป การอ่อนน้อมก็ดีเราจะอ่อนน้อมภายนอก เราอ่อนน้อมถึงภายในใจของเราหรือไม่ และการที่เราอ่อนน้อมนั้น ความรู้สึกจริงๆภายในของเรา นะครับ ตรงกันหรือเปล่า ถ้า ถ้าหากว่าเรา อ่อนน้อมภายนอกแต่ภายในใจของเรา ไม่ได้อ่อนน้อมตาม นั่นหมายถึงเรา พิจารณากำลังใจของเราได้เหมือนกัน โอกาสที่เรามีสภาพรู้ทัน ภายในใจภายในกายของเรานั้น เราจะสอบตัวเราว่าเราสามารถ สั่งสมสิ่งที่เป็นชีวิตของเราให้มีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่า ตลอดเวลาหรือไม่ การที่เราได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดี ทั้งในหน้าที่ และพร้อมทั้งในกระแสหลักพระธรรมคำสอนก็ตาม เราจะจำได้หรือไม่ว่าสิ่งที่เราผ่านพ้น และปรากฏขึ้นซึ่งหน้าของเรา เรามีทุกข์ จากความเบื่อหน่าย เรามีทุกข์จากความยินดี และคาดหวังต่างๆหรือไม่ ถ้าเรามีทุกข์จากสิ่งที่ ความเบื่อหน่าย นั้นหมายถึงเรารู้สึก ใจของเราท้อแท้ เศร้าหมอง มีความรู้สึกรันทดหดหู่ต่อชีวิต และเราก็กล่าวร้ายกล่าวโทษ กับผู้ที่ เกี่ยวข้องกับเรา ก็สิ่งเหล่านี้ทำให้วิถีชีวิตของเรา ต้องพิจารณาให้ดีเหมือนกัน ว่าชีวิตมนุษย์เราย่อมมีวิบากกรรมแตกต่างกัน เราไม่ควรจะไปโทษหรือกล่าวโทษบุพการีปู่ย่าตายาย ของเรา เพราะมนุษย์เราย่อมสั่งสมบุญสั่งสมกุศลมาไม่เท่าเทียมกัน ถ้าหากว่าเรามีวาระมีโอกาสอันดี เราสามารถที่จะกำหนดชีวิตของเรา มีการพัฒนาในกระแสโลก แล้วก็มีการพัฒนาจิตใจของเรา มีศีลมีความดีงามมีความเมตตา แล้วก็มีความกตัญญูภายในใจของเรา ถ้าเป็นอย่างนั้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก็แสดงถึงผลของเรา ได้สั่งสมคุณงามความดี จนเกิดผลทำให้ตัวเรา เป็นผู้ที่เข้าใจตัวเรา และจะลดละบรรเทา ความโกรธความโลภความหลงต่างๆพร้อมทั้งภายในก็จะมีเรื่องการให้อภัย และจะไม่พูดจา กล่าวร้ายกล่าวโทษด้วย แถมยังนอบน้อมอ่อนน้อม นะไม่ใช้ความ ตัวตนของเรา ในการที่ใช้วาจาประทุษร้าย ใช้การกระทำ สู่การเบียดเบียนต่างๆ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องน้อม ชีวิตของเรา เราเกิดมาเราจะสร้างค่าให้ ตัวเรานั้นเกิดความมั่นอกมั่นใจ ของตัวเราเองหรือไม่ แต่สิ่งที่เราใช้หลักเกณฑ์ ก็คือการดูแลนะดูแล ภายในดูแลคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาลูกหลานบริวาร และสังคมต่างๆที่เรามีโอกาสทดแทนชดเชย แล้วก็มอบหมายสิ่งเหล่านี้ ด้วยการกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของเรา ทำให้เราเห็นสิ่งที่ปรากฏกัน ในหมู่คณะสังคมต่างๆซึ่งใช้ชีวิต กันไปตามปกติแต่เราจะเห็นความไม่เหมือนกันก็ในเรื่อง การสั่งสม การพัฒนากายวาจาใจ ให้มีความรู้สึกเกิดความอบอุ่นต่อกัน เกิดความเข้าใจชีวิต เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกัน แล้วก็พร้อมที่จะเอื้อเฟื้อศีลธรรมอันดี ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ นะสืบทอดกันไป ก็จะเห็นนะตอนสมัยเด็กๆก็ดี นะเห็นปู่ย่าตายาย และก็สังคมยุคเก่ามีความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาจิตใจไปสู่การเอื้อเฟื้อ ไปสู่ความเมตตา ประกอบไปด้วยทางกายวาจาใจ ก็เหมือน มีโอกาสอันดีซึ่งเราเห็น ได้แตะต้องได้เกี่ยว วาระช่วงช่วงหนึ่ง ก็ทำให้น้อมถึงคุณธรรมความดี ในพระรัตนตรัยทำให้เกิดภาพ เกิดความรู้สึก ในเรื่องคุณค่าของคนในจุดศูนย์รวมสาธารณะต่างๆเหล่านี้ซื้อหากันก็คงจะไม่ได้ แต่เราต้องใช้โอกาสอันดีที่จะเป็นรวบรวมหรือไปรวมตัวกัน แล้วก็ศึกษาจิตใจศึกษาการใช้ชีวิต ในกระแสโลก ควบคู่กับการมีพฤติกรรม ของการพัฒนาจิตใจ เราก็เห็นนะหลากที่ นะก็จะแยกแยะพิธีกรรมต่างๆ จะมีผู้หวังดีแล้วก็ปรารถนาดี นะครับติดต่อประสาน บอกกล่าวงานบุญงานกุศลกัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เรา ต้องยอมรับ นะเรามีเหตุผลมากมายในการที่ บอกกล่าว ทำให้เกิดมีกุศลร่วมกัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มี ปัจจัยสี่มากนัก แต่เราก็จะมีความรู้สึกน้อมอนุโมทนา ยินดีกับผู้ที่มีโอกาส มีพลัง ที่จะสร้างคุณงามความดี ให้เป็นรูปธรรมกัน ก็จะได้เห็นนะสิ่งต่างๆยิ้มแย้มแจ่มใส ก็เป็นรูปธรรมการหยิบยื่น การพูดจาต่อกันและกันนั้น ก็เป็นเรื่อง การใช้สัมมาวาจา ทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนน้อมต่อกันทั้งผู้ที่ยิ้มให้ ผู้ที่พูดจาให้เราได้ยินได้ฟัง การที่เราจะโต้ตอบก็เป็นผลทำให้เราต้องยั้งคิด ยั้งที่จะพูด แล้วก็ไปสู่การทนุถนอมซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์สำหรับพวกเราซึ่งเรียนรู้เรื่อง ศีลธรรมในพระรัตนตรัย ก็จะเห็นผลในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ต่อกันและกันด้วย ถ้าเรามีโอกาส พิจารณาเรื่อง บาปบุญคุณโทษนั้น เราจะมี เขาเรียกการเปลี่ยนแปลง ในใจของเรานะยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเรามีโอกาสเปลี่ยนแปลง เราก็จะรู้สภาพความเปลี่ยนแปลงของเรา เคยรู้สึกทุกข์ใจจากสิ่งที่ได้ยิน จากสิ่งที่ได้เห็น จากสิ่งที่เราจะต้องใช้ร่างกายของเราประกอบหน้าที่ ต่างๆจิตใจของเราก็มีความเศร้าหมอง มีการปรุงแต่งมีการคาดหวังต่างๆนานา แล้วก็มี การจาบจ้วงล่วงเกินซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเรา ในแนวพุทธบริษัทสี่ จึงต้องมีการพัฒนา ก็คือการสร้างสังคม ในโรงเรียนในวัดในพื้นที่ มีการ พูดจากัน แล้วก็ไปสู่วิถีของการกระทำให้เกิดความแบ่งปันให้เกิดความรู้สึก ถามไถ่ในเรื่องวิถี ต่างๆทำให้คลายความสงสัยในชีวิต ซึ่งมีเกิดแก่เจ็บแล้วก็ต้องตาย เมื่อเรามี ความเข้าใจในเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ก็ไม่ได้หมายถึงเราจะเข้าถึง การพิจารณา การเกิดแก่เจ็บตายในจิตในใจของเราได้ ก็จะต้องมีการกระทำให้เกิดความคุ้น เกิดความชิน มีความชำนาญ ทุกอย่างต้องมีการกระทำทั้งภายนอกภายใน ถ้าตัวเราก็คือร่างกาย วาจา แล้วก็จิตใจ นะถ้าหากว่าเป็น ภายนอก ที่เราจะต้องอยู่สังคมก็มีเรื่อง เรียนรู้เรื่องกิจกรรมต่างๆเพื่อจะสู่เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อย่างหนึ่งอย่างใด ก็ตาม นะเพราะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเรา ได้ น้อมสู่การพิจารณา ชีวิตของเราให้มีคุณค่า แค่ไหน พิสูจน์ หรือ ไม่มีใบประกาศ ไม่มีการรับรองในเรื่อง คุณงามความดีต่างๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องพิจารณา ด้วยตัวเราเอง นะสิ่งที่ อาจจะมีคุณค่ามากน้อย ก็ต้องเรียนรู้เรื่อง วางใจเรียนรู้เรื่องจิตใจมีเมตตา แล้วก็การกระทำของเรานั้น มีระเบียบมีวินัย ในการที่จะสร้างคุณงามความดีต่างๆหรือไม่ เท่าที่สังเกตดู การอธิษฐานนั้นหมายถึงความมุ่งมั่น ของตัวเราก็คือจิตใจ ถ้าเรามี คำอธิษฐานมุ่งมั่นนั้น เราก็จะฝักใฝ่นะครับพัฒนา เพื่อจะให้เข้าถึงกระแสแห่งความมุ่งมั่นอันนั้น ในพระรัตนตรัย ก็จะเห็นจะได้ยินกันทั่วไป ว่ามีบาปมีบุญนะมีละอายต่อบาป มืดมาบ้างสว่างมาบ้าง นะแล้วก็สว่างมามืดไปอย่างนี้ก็มีได้ยินได้ฟังกัน แต่เราก็ต้องเรียนรู้นะครับต้องมีการกระทำนะศีลสมาธิปัญญาเป็นเรื่องที่เราจะต้อง นะสร้างความเพียรให้เรา เราจะเข้าถึงหรือไม่ เราย่อมรู้ ต่อการกระทำของเราไปด้วย การเข้าถึงนั้นก็มี หัวใจก็คือการ เรียนรู้เรื่องสติบ้างเรียนรู้เรื่อง สั่งสมไปด้วยการเอื้อเฟื้อแบ่งปันเสียสละ แล้วก็มีเรียนรู้เรื่องกำลังใจของเรา นะครับมีความมุ่งมั่นหรือไม่ ในยึดดี นะครับยึดดีเนี่ยเป็นฐานแรกที่เรา ต้องยอมยึด จากนั้นเราก็มี การพัฒนาเหตุปัจจัยสี่ เพื่อให้เกิดบุญและเกิดบารมี ในการกระทำทางกายวาจาของเรา ปัจจัยสี่เนี่ยถ้าหากว่าเรา จะน้อมดูวิถีชีวิต อย่างไรก็ตามก็ต้องใช้ปัจจัยสี่ทุกคน ด้วยเหตุของภายนอกที่เราต้องใช้ หน้าที่ทางกายของเรา ในการพัฒนาปัจจัยสี่นั้นเราจะดูเรื่อง ใจของเราตั้งมั่น นะแล้วก็ที่จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นจริงแค่ไหนอย่างไร นี่เป็นคำถามเป็นคำตอบให้ตัวเอง ได้รู้ว่าชีวิตของเราเกิดมานั้น เราจะสร้าง คุณค่าให้ตัวเรา จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ทำหน้าที่ต่างๆเราต้องยอมรับเหมือนกันว่าหน้าที่นั้น เราไม่ได้กำหนดทีเดียวในเรื่องทำหน้าที่ แต่สังคมมนุษย์เราจะเป็นผู้นำพา ให้เรานั้นได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็กระทำ เมื่อได้กระทำก็จะไม่ผลให้เราต้องเกิดแรงกระทบ และมีการนึกคิด มีเรื่องทุกขเวทนาต่างๆเหล่านั้นเป็นการให้รู้ว่าชีวิตการเกิดเป็นทุกข์ นะครับทำให้เราเบื่อหน่ายการเกิดกัน เมื่อเกิดการเบื่อหน่ายการเกิดก็จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติพัฒนาจิตใจ เพื่อเข้าถึงการไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกัน นะครับสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องมาพูดจากัน พอสมควรนะครับกับเวลาจึงน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ